Audio Jungle. Audio Jungle.
เป็นชุดจริงๆกยศ คนร้องเรียนกันเข้ามาเยอะมากอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ คือหนึ่งน้องๆผู้ปกครองเนี่ยอยากจะให้ช่วยหน่อยเพราะอะไรเงินล่าช้าค่ะเราเรียนยังไม่มาทำไมล่าช้าโยนกันไปมามันเนิ่นนานมากแล้วมันเกิดจากปัญหาอะไรติดขัดนู่นนี่นั่นคุณหนุ่มถามกยศให้หน่อยซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆกยศเขาก็น่ารักนะครับเขาก็ตอบมาให้แบบ หลายหน้าเลยซึ่งเอาลองฟังกันดูแล้วกันว่าปัญหาคุณเกิดจากอะไรและจะได้แก้ไขให้ถูกนะครับทีนี้เขาส่งมาบอกว่าแนวทางการโอนเงินค่าเล่าเรียนค่าครองชีพ 1. การโอนเงินค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษากองทุนจะโอนเข้าบัญชีของสถานศึกษาภายหลังจากธนาคารได้รับสัญญากู้ยืมเงินแล้ว หรือแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมว่าถูกต้องครบถ้วนตรงกับข้อมูลที่ธนาคารได้รับจากระบบ DSL โดยจะโอนทุกวันที่ 5 15 และ 25 ของเดือนนะอันนี้ก็ปกติ 2. การโอนเงินค่าครองชีพเดือนที่ 1 ให้แก่ผู้กู้ยืมกองทุนจะโอนเงินค่าครองชีพเดือนแรกให้แก่ผู้กู้ยืมภายใน 7 วันนับจากวันที่สถานศึกษาทำการตรวจสอบยืนยันข้อมูลและแนบเอกสารการกู้ยืมของผู้กู้ในระบบ DSL เรียบร้อยแล้วและสถานศึกษาจะต้องจัดส่งเอกสารการกู้ยืมที่ถูกต้องครบถ้วนให้ธนาคารโดยเร็วหากธนาคารไม่ได้รับเอกสารการกู้ยืมดังกล่าวภายใน 30 วันกองทุนจะหยุดการโอนเงินครองชีพของผู้กู้ยืม ในเดือนที่ 2 ต่อไปคุณต้องกลับไปเช็คสถานศึกษาของคุณแล้วนะว่าส่งเอกสารครบหรือเปล่าทีนี้ตามกันต่อครับในกรณีที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินค่าครองชีพเดือนที่ 2และค่าเล่าเรียนเกิดจากสาเหตุดังต่อไปนี้น่าจะเป็นคุณนะผมว่า 1. ธนาคารตรวจเอกสารการกู้ยืมแล้วพบว่าเอกสารของคุณไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนเช่น ผู้กู้ยืมเงินลงลายชื่อแทนพ่อแม่ แนบไฟล์ที่มีข้อความเนื้อหา ขาดหายไปบางส่วน ทำให้เอกสารต่างๆมันไม่ครบถ้วนตามแบบฟอร์มใช่คุณไหม พยานมิได้ลงนามในสัญญา ใช่คุณไหม โดยทางธนาคารจะแจ้งข้อมูลกลับไปในระบบ DSL ให้ได้รับทราบและให้สถานศึกษาแจ้งให้กับคนที่กู้ยืมแก้ไขเอกสารให้ถูกต้องแล้วให้รีบส่งเรื่องให้กับธนาคารโดยเร็วเมื่อธนาคารตรวจสอบความถูกต้องและครบถ้วนของเอกสารเรียบร้อยแล้วผู้กู้ยืมถึงจะได้รับโอนเงินค่าครองชีพในเดือนที่2ต่อไป มิฉะนั้นแล้วเอกสารคุณไม่ครบไหมคุณมีปัญหาอะไรยังไงไหมคุณต้องไปตรวจสอบก่อนว่าครบไม่ครบอะไรยังไงนะและธนาคารที่มีปัญหาคือธนาคารยังไม่รับเอกสารการกู้ยืมหรืออยู่ระหว่างการตรวจสอบเอกสารการกู้ยืม อีกอันหนึ่งสถานศึกษายังไม่ได้จะส่งเอกสารกู้ยืมให้กับธนาคารมิฉะนั้นแล้วน้องๆผู้ปกครองฟังนะ หนึ่งไปดูซิเราตกขาดตกบกพร่องอะไรอะไรเราขาดเราหายไปไหมถามสถานศึกษาที่ส่งไปหรือยัง จะได้ คือผมก็เข้าใจนะอันนี้เขาก็ตอบมานะทีนี้รายเคสรายกรณีพี่ทำไมหนูไม่ได้พ่อแม่ทักมาคุณอนุวัฒน์ช่วยตามเป็นรายกรณีหน่อยอะไรกรณีผมตามไม่ได้จ้ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองกับน้องๆต้องตามกันเองนะแต่ทีนี้กยศผมก็อยากจะฝากไปบอกว่าน้องๆเขาก็บอกว่าโทรติดยากมากกยศ เป็นอะไรที่ติดต่อยากมากมันจะเป็นไปได้ไหมที่ต่อไปกยศ อาจจะมีแอปเป็นของตัวเองคีย์รหัสบัตรประชาชนเข้าไปแล้วมันจะขึ้นเลยว่า ติดขัดอะไรยังไงจะได้ไปแก้ไขถูกหรือกยศ อาจจะไปพ่วงกับรัฐจ่ายอันนี้ผมคิดเองนะไปพ่วงกับแอปใดแอปหนึ่งแอปพลิเคชันอะไรที่เป็นแบบแอปเกี่ยวกับสวัสดิการของรัฐผมไม่รู้ว่าพ่วงไปหรือยังนะอาจจะพ่วงแล้วก็ได้ ยังไง ทำอย่างนั้นก็ดีนะน้องๆอ่ะนอกจากช่องทางทางโทรศัพท์หรือว่าเว็บไซต์เนี่ย เข้าไปในแอปหรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับกยศอ่ะให้เขาตรวจสอบได้ง่ายๆหน่อยไหมเพราะว่า ก็คือกยศล้วนๆเลยรับเรื่องมาเนี่ยกยศล้วนๆเลยเห็นใจทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียนและพี่ๆกยศนะครับและขอบคุณที่ให้ข้อมูลผมนะขอบคุณนะครับ เป็นชุดจริง